CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณผู้ฟังคะของกินเล่นนะคะที่เราคุ้นเคยกันอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยบางทีอาจจะซ่อนพลังไว้มากกว่าที่คิดค่ะวันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวที่พลิกความธรรมดาให้เป็นนวัตกรรมสุดล้ำกับเซรั่มสารสกัดถั่วแระญี่ปุ่นค่ะจากถั่วเมล็ดเล็กๆนะคะซึ่งทีมนักวิจัยนะคะได้ค้นพบว่ามีสารสำคัญที่ช่วยยับยั้งผิวหมองคล้ำลดรอยสิวแถมยังช่วยฟื้นฟูผิวให้อย่างอ่อนโยนด้วยค่ะวันนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรรองศาสตราจารย์ดร.จุฬาลักษณ์ เขมาชีวกุลจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานครั้งนี้นะคะก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงจุดประกายค่ะในการเลือกถั่วแระญี่ปุ่นมาเป็นวัตถุดิบในการทำเซรั่มครั้งนี้ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มมาจากการมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวถั่วแระญี่ปุ่นนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักว่าถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยคืออะไรนะถั่วแระญี่ปุ่นคือถั่วเหลืองฝักสดค่ะที่ถูกเก็บเกี่ยวในระยะที่ยังอ่อนอยู่ซึ่งในระยะนี้เนี่ยเขาก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารทางด้านโภชนาการแล้วก็สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะโดยเฉพาะสารกลุ่มฟลาโวนอยด์นะคะแต่ในโครงการทดลองเนี่ยเราเน้นไปที่สารที่ชื่อว่าโปรไซยานิดินค่ะสารตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ทำให้สีผิวเราหมองคล้ำค่ะและอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวจุดประกายก็คือเราทราบมาว่าประเทศไทยเนี่ยเราผลิตถั่วแระญี่ปุ่นนะคะมากถึง
ค่ะ ค่ะ
30,000 ตันต่อปี
โอ้เยอะทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะและในกระบวนการผลิตเนี่ยนะคะก็จะมีกระบวนการคัดเกรดด้วยดังนั้นการคัดเกรดเนี่ยก็จะมีถั่วแระญี่ปุ่นที่ไม่ผ่านมาตรฐานหรือตกเกรดนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นภาระของบริษัทที่เขาผลิตแล้วก็จำหน่ายในการเก็บรักษาถั่วแระญี่ปุ่นเหล่านี้นะคะก็จะเป็นต้นทุนตัวหนึ่งเลยนะคะดังนั้นเราก็เลยมองว่าแทนที่เราจะปล่อยถั่วแระญี่ปุ่นตกเกรดเหล่านี้ให้เป็นภาระของเหลือทิ้งทำไมเราไม่มาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะโดยการสกัดสารสำคัญออกมาแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทั้งเครื่องสำอางแล้วก็อาหารนะคะตรงนี้เองก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะเป็นการผสานองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะตอบโจทย์ความยั่งยืนการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มที่มีส่วนผสมของสารสกัดถั่วแระญี่ปุ่นนะคะที่เป็นองค์ประกอบหลักใน
อ๋อ ค่ะ
Product ค่ะ
ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าถั่วเม็ดเล็กๆที่เราทานกันบ่อยๆเนี่ยนะคะจะมีคุณค่ามากถึงขนาดนี้นะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ได้เรียนว่าจะเป็นการนำเอาวัตถุดิบที่เรียกว่าเป็นตกเกรดแล้วก็ราคาอาจจะแบบไม่ได้สูงมากซึ่งถ้าเกิดว่านำมาแปรรูปเป็นนวัตกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้มาถึงผลงานที่ได้กันบ้างค่ะตัวลักษณะของเซรั่มจากสารสกัดถั่วแระญี่ปุ่นค่ะอาจารย์ลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวสารสกัดของเรานะคะเราใช้ ถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัตถุดิบนะคะแล้วก็นำมาสกัดผลงานตัวนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
อืม
Green Technology นะคะการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนะคะและไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะเราใช้เพียงน้ำเปล่านะคะดังนั้นกระบวนการนี้เนี่ยความร้อนก็จะต่ำ
อืม อ๋อ ค่ะ
นะคะใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้นก็ดึงสารสำคัญที่เราต้องการเนี่ยออกมาได้ในปริมาณที่สูงนะคะจากนั้นนำสารเหล่านี้เนี่ยไปวิเคราะห์ทดสอบนะคะในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ว่าช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะคะเพราะว่าสารความเข้มข้นของเราเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
6 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะได้มากถึง 50%
อืม
นะคะและที่สำคัญสารสกัดของเราเนี่ยไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ด้วยนะคะยังช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆดังนั้นความหมายก็คือนอกจากจะช่วยชะลอการเกิดเม็ดสีผิวที่หมองคล้ำแล้วเนี่ยยังช่วยสมานแผลได้อีกด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ในเรื่องของผลงานแบบนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงความแตกต่างจากเดิมค่ะว่าเอ๊ะตัวเซรั่มถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยนะคะจุดเด่นแล้วก็ความต่างที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเนี่ยนะคะอาจารย์อยู่ตรงไหนบ้างคะ
คือจุดเด่นเลยนะคะอยากสรุปแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือเรื่องกระบวนการสกัดที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าเราใช้เทคโนโลยีสีเขียวดังนั้นการไม่ใช้สารเคมีเลยก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับผู้บริโภคที่อาจจะเป็นกลุ่มแพ้ง่ายอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
นะคะ เมื่อ ใช่ค่ะก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถสัมผัสกับสารเคมีเลยนะคะ Product ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ค่อนข้างชัดค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ในเรื่องของจุดเด่นแล้วก็ข้อแตกต่างอื่นๆล่ะคะอาจารย์คะ
ค่ะตัวจุดเด่นที่อยากเน้นเป็นพิเศษเลยนะคะก็คือเรื่องการลดการพึ่งพาส่วนผสมราคาแพงการนำเข้าวัตถุดิบอย่างที่เราทราบกันดีว่าวัตถุดิบที่เราใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางเนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันสารสกัดของเราเนี่ยมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับสารที่เรานำเข้าเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้านอนุมูลอิสระการยับยั้งเอนไซม์นะคะซึ่งทำให้ผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยมีวัตถุดิบทดแทนที่เป็นของไทยเราเองลดการนำเข้าลดต้นทุนนะคะแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ของไทยไปตลาดทั่วโลกได้มากขึ้นค่ะ
อืม อืมค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่เคยได้ยินมาเนี่ยอย่างกลุ่มของด้านเวชสำอางหรือว่าความงามอะไรแบบเนี้ยตัวของวัตถุดิบหลักจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหาวัตถุดิบหลักที่ได้จากประเทศไทยเราเองแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่เรานำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทดสอบกับผู้บริโภคนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะทั้งในเรื่องของตัวเนื้อสัมผัสนะคะความชุ่มชื่นของผิวหลังทาโดยภาพรวมคือได้รับผลตอบรับที่ดีน่าชื่นใจมมากๆค่ะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองว่าจุดโดดเด่นของเราตรงนี้เลยก็คือเป็นเรื่องของการใช้วัตถุดิบเหลือทิ้งนะคะที่มีประโยชน์และมีความปลอดภัยมีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายทางค่ะก็ทำให้เกิดการนำผลผลิต
อืม
product ตัวนี้ไปใช้ได้จริงมั่นใจและยั่งยืนมากขึ้นค่ะ
ค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวของสารสกัดเซรั่มถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยค่ะหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะได้กลิ่นของถั่วแระด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ตรงนี้เราสกัดออกมาก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆค่ะแต่ทีนี้พอเราไป
อา
blend ร่วมกับตัว Product แล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมอื่นๆที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติร่วมด้วยค่ะก็ทำให้กลิ่นตัวนี้จะยังไม่ชัดเท่าการทานแบบปกติค่ะ
อืม แล้วก็เนื้อสัมผัสก็จะเป็นน้ำที่สามารถซึมเข้าผิวง่ายอย่างงี้เหรอคะ
เป็น ใช่ค่ะด้วยลักษณะ texture เขาจะเป็นรูปแบบน้ำทำให้ซึมซับได้เร็วค่ะดูดซึมได้ง่ายค่ะ
ค่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนแล้วก็กระบวนการกันบ้างค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าขั้นตอนกระบวนการในการผลิตนะคะเซรั่มสารสกัดจากถั่วแระญี่ปุ่นแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ
ได้ค่ะก็กระบวนการพัฒนาสารสกัดถั่วแระญี่ปุ่นนะคะเราใช้เทคนิคที่อาศัยความละเอียดพิถีพิถันนะคะอย่างที่แจ้งไปว่าเราใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนะคะร่วมกับน้ำจึงปลอดจากสารเคมีเป็นมิตรกับผิวนะคะจากนั้นการสกัดของเราเนี่ยเราใช้สภาวะที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดดังนั้นก็จะมีการทดสอบในเรื่องของอัตราส่วนของวัตถุดิบนะคะระยะเวลาอุณหภูมินะคะแอมปลิจูดที่ใช้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสุดท้ายแล้วทำให้เราได้สารเป้าหมายโปรไซยานิดินที่สูงตามที่เราต้องการค่ะจากนั้นพอเราได้สารตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็นำไปทดสอบเรื่องความคงตัวนะคะเรื่องประสิทธิภาพในการยับยั้งเอนไซม์ความเป็นพิษต่อเซลล์นะคะแล้วก็รวมถึงการกระตุ้นเซลล์ใหม่ๆด้วยสุดท้ายเราก็นำไปขึ้นรูปเป็น Product Serum นะคะก็มีการทดสอบในเรื่องของความคงตัวซึ่งพบว่าหลังจากที่เรามีการทดสอบความคงตัวเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยยังรักษาฟังก์ชันต่างๆได้ดีความหมายก็คือเราจะมีโอกาสในการขยายตลาดตัว
อืม
Product นี้ไปได้ไกลได้กว้างมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าเราได้รับผลตอบรับจากผู้ใช้งานจริงที่มีความชื่นชอบตัว
อืม
Product นี้อย่างมากค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ข้างต้นนะคะว่าตัววัตถุดิบหลักเนี่ยมีการปลูกในพื้นที่ของภาคเหนือเราด้วยค่ะตัวถั่วแระญี่ปุ่นที่เราได้นำเอามาเป็นวัตถุดิบหลักเนี่ยค่ะอาจารย์เราได้ใช้จากพื้นที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ พื้นที่หลักเลยนะคะที่ปลูกถั่วแระญี่ปุ่นก็จะเป็นเขตพื้นที่เชียงใหม่แล้วก็ลำปางค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกมากซึ่งตรงนี้เองเรามองว่าเรามีกลุ่มเกษตรกรที่เราทำ
อืม ค่ะ
contract farm แล้วเขาสามารถป้อนตัววัตถุดิบถั่วแระญี่ปุ่นเหล่านี้ให้กับกระบวนการในการผลิตสารสกัดค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะมีเรื่องของขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ไม่ได้ใช้ระยะเวลานานด้วยแล้วก็ทำให้เรื่องของการใช้คาร์บอนเครดิตเนี่ยก็ลดลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้วยความที่เราใช้ที่เรียกว่า Green Technology นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีลดการปลดปล่อยคาร์บอนค่ะระยะเวลาที่สั้นลงก็จะช่วยคงคุณสมบัติของสารเป้าหมายของเราได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการนำไปต่อยอดในอนาคตค่ะอาจารย์ตัวนี้อาจารย์มองไว้ยังไงบ้างคะ
การต่อยอดในอนาคตนะคะ เรามองว่าสารสกัดถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยยังไปได้อีกไกลในเชิงทั้งพื้นที่และก็เชิงตลาดค่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ยถั่วแระญี่ปุ่นปลูกมากในจังหวัดเชียงใหม่และลำปาง เราสามารถขยายพื้นที่ปลูกไปยังเชียงรายแพร่แล้วก็ลำพูนนะเพื่อให้เกษตรกรในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
ในด้านตลาดเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ในประเทศนะคะในประเทศเราก็จะมองเจาะตลาดพวกอีคอมเมิร์ซกลุ่มเครื่องสำอางนะคะ
อืม
รวมถึงการขยายไปยังต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีรวมถึงประเทศในตะวันออกกลางที่เขาให้ความสนใจกับตัวผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะ เรามองว่าผู้บริโภคจากหลักหมื่นในปัจจุบันเนี่ยจะขยายไปเป็นหลักแสนภายใน 5 ปีข้างหน้าค่ะ
อืมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็คือมีการนำเอาไปผลิตในเชิงพาณิชย์แล้วด้วย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เองประโยชน์ของงานวิจัยตัวนี้นะคะ ก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัทเรียบร้อยนะ ทางบริษัทก็มีการจำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงพาณิชย์ให้กับทางบริษัทด้วย ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นการต่อยอดนำเอาผลงานวิจัยจากรั้วมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้จริงค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจเลยทีเดียวนะคะที่ได้นำเอาความรู้ต่างๆจากมหาวิทยาลัยไปต่อยอดจนเกิดประโยชน์จริงแล้วก็ใช้ได้จริงแล้วด้วยสำหรับผู้ที่สนใจก็ลองไป search ดูได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะในช่วงท้ายรายการอาจารย์จะฝากอะไรถึงผลงานชิ้นนี้ไหมคะ
ค่ะจะเห็นว่าผลงานที่เราพัฒนาขึ้นมานะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สารสกัด ไม่ได้หยุดอยู่แค่ผลิตภัณฑ์เพียงหนึ่งชิ้นนะคะ แต่เป็นการขยายวงไปสู่ชุมชนเศรษฐกิจ และอนาคตของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของถั่วแระญี่ปุ่นที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจากวัตถุดิบที่ตกเกรดนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะไปพัฒนาสู่เซรั่มที่สร้างคุณค่าให้ทั้งเรื่องของผิวพรรณที่ดีขึ้นนะคะเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมในอนาคตได้ด้วยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ตาลค่ะรองศาสตราจารย์ดร.จุฬาลักษณ์เขมาชีวกุลจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่